ก็ขอกราบเลยครับทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ กับช่องบัวเอ็กดีนะครับทุกคน เวลาผมพาผมลืมน้ำทุกทีเลย อยู่กับช่องบัวเอ็กดีนั่นเองนะวันนี้ เวลา 1 ทุ่ม 53เป็นการไฮไลท์ระหว่างพี่ชายของผมก็คือกลับมากับไฮไลท์อีกแล้ว นะครับ ระหว่าง <coughs> หัวแคน <coughs> ไม่ใช่เดี๋ยวระหว่างรองแคนนะ ระหว่างรองแคนสาขา1เวทหัวแคนสาขา2ทุกคนคิดว่าใครจะเป็นฝ่ายชนะ คอมเมนต์มาครับถ้าทุกคนคิดว่าผมชนะกด1ใครคิดว่าพี่ชายของผมเนี่ยชนะกด2ครับ ไปเราไปดูคลิปกันนะเดี๋ยวเร่งความเร็วเป็น2เลยนะ จังหวะนี้ผมวิ่งขึ้นมานะไปตรงนี้นะ ครับ ไม่งั้นแล้วผมชาร์จไปอย่างเงี้ยจังหวะนี้ขึ้นมาข้างบนนะ ยิงกระหน่ำมาแต่ยิงไม่โดนฮะพี่ชายของผมขึ้นไปข้างบนนะ น่ะโอ้โหเข้าตัว นี่โว้ <coughs> นี่เข้าหัว1 เม็ดแต่ไม่ตายนะเข้าหัว1 เม็ดแต่ไม่ตาย <coughs> หัวไหมจะหัวไหม หัวแตกครับเรียบร้อย หัวแตกนะครับเรียบร้อยนะสำหรับ หัวแคนสาขา2นั่นเองนะ <coughs> คือผมก็ดูฟินๆไปด้วยแล้วก็กินข้าวด้วยนะ <coughs> เฮ้ยขอยิงผมว่ะแล้วทีนี้ผมไม่ยอม เนี่ยครับ เปิดมา เฉียดตัวผมไปนิดเดียวนะ นี่ออกเข้าหัว42นะ โอ้ย แต่ตอนนี้ผมโดนแล้วผมอมตะชั่วคราว โดยไปเรียบร้อย ผมกลัวว่าทุกคนจะเบื่อไอ้ภาพมุมข้างบนนะภาพมุมมอง ที่หนึ่งนะใช่ มุมมองที่สองหรือไม่ก็ที่หนึ่งนี่แหละ ทุกคนอาจจะเบื่อ มันดูมุมมองข้างหน้า ดูฟินๆนะดูฟินๆดูไฮไลท์ฟินๆเชียร์นะ อืม อืม อืมเอาหัวไอ้เหี้ยงั้นหัวแต่งั้นงัดเฮ้ย <coughs> เมื่อกี้ช็อตนี้โคตรเวอร์อะ ย้อนได้ไหมมันย้อนหลังได้ไหมเอ่ย เนี่ยไอช็อตเนี้ยโคตรเวอร์เลย คือแบบไม่ถึง5ไม่ถึง10วิอ่ะเอ้ยไม่ถึง15วิอ่ะแบบ โคตรเวอร์ช็อตเวอร์จริง อือ แล้วโดนเข้าหัวไปอ่ะ อืออือ อืออร่อยไม่ใช่ละ โอ้ยคือแบบไฮไลท์จัดอ่ะ ยิ่งกว่า RUOK อ่ะ <laughs> ยิ่งกว่า RUOK อ่ะ ไอที่วิ่งเร็วผมเร่งคูณ2นะครับ อืม เฮ้ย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 เวอร์เวอร์เวอร์ละจะเร็วไปไหน แอคแอลโอ้ยังจะมายังมีหน้ามาเต้น แล้วโดนเอาเข้าหัว102แล้วโดนอุ้ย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  ไอ้เหี้ยโกงความตายไอ้เหี้ยโกง ที่โกงกันเลย คือผมเป็นคนที่โกงอยู่แล้วนะ ไม่ต้องอะไรกับผมมากนะครับทุกคน เอาหลังเข้า หลังเข้า แล้วคือผมแม่งไม่ดูแผนที่นะตอนนั้น เข้าหัวหน่อยครับพี่ชายนี่สองควงเลยนะ อุ้ย อุ้ยขอแรงขอแรง ขอย่อขอย่อ พี่ ผมรู้นะว่าพี่ชายผมอยากให้ผมเนี่ยอยากให้ผมตาเอ้ยอยากให้พี่ชายอ๋อพี่ชายบอกให้ผมถอนหมวกแบบเหมือนจะบอกให้ถอนหมวก แต่สุดท้ายผมก็เป็นฝ่ายชนะอยู่ดีนี่เป็นไง บอกแล้ว
ผ้าห่มไอ้ตั้นไม่มีผ้าห่มข้างนอกนะมันตั้นมันมีตอนเอาเข้าด้วยนะลูก เอาเข้าไปในห้องตัวเองหมดแล้ว ห้องผมด้วย
เนี่ยแล้วคือผมแบบ ผมบอกไม่รู้ครับพ่อก็คือผมอยากจะบอกว่าการที่จะ test clan กับผมมัน test ยากแบบนี้เว้ยขนาดสาขาขนาดลอง clan อะขนาดลอง clan สาขาหนึ่งยังสู้สาขาสองไม่ได้อะครับ แต่ผมสู้หัว clan สาขาหนึ่งไม่ได้นะจริง เขาตึงกว่า ดูแล้วดูแบบการเล่นสไตล์จิงโจ้ไม่ใช่ละจิงโจ้สั่งโกโก้ได้โอวัลตินไม่ใช่ กระโดดเป็นจิงโจ้เลย เนี่ยแล้วกระโดดยิงไม่โดนจังหวะนี้ ผม พี่ชายผมอยู่ไหนแล้วจังหวะนี้สู้กันแล้วก็หัวเข้าไปงัดฟ้างัดฟ้างัดลมนะ ไม่ได้ลมเอาย่อครับย่อ ทางนี้ผมตายเองนะหรือเปล่าเพราะว่าไม่มียาแล้วถ้าเกิดผมใช้ยากล่องนี้ก็คือหมดก็คือหมดนะฮะไม่มีของด้วยนะ อันนี้ผมก็เลยวิ่งงาน มาเลยมา ตัดสินครับตัดสินว่ากูนี่ผมยอมตายนะว่า ไม่มี skill โกงแล้วเว้ย ยอมตายยิงหัวด้วย <coughs> เนี่ยส่วน3ช็อตนี้นะครับจะเวอร์ทั้งหมดเลยนะก็คือ3ช็อตที่3ช็อตนี้นะคืออีก3ช็อตอีก4ช็อตปะวะ เวอร์หมดเลยนะเห็นไหมเวอร์แล้วเนี่ยอันนี้คือเวอร์แล้วนะเวอร์ เหลืออีก2ช็อต ใช่ไหมวะ มันมีกี่ช็อตวะ7ช็อตไหม6ช็อต7ช็อตนี่แหละคือมันเวอร์หมดเลยนะ เนี่ยคือพี่ชายผมไม่มีวันไม่มีทางนำผมอะใน4-3เนี่ยใช่ไหม ดู นี่ แล้วคือผมเป็นคนแบบเป็นคนสายบวกเป็นคนไฮไลท์อะไรอย่างเงี้ยคือใครจะเฮี้ยของผมก็คงจะยากหน่อยนะครับ แล้วว่าปาดขึ้นมาโอ้โหเข้าหัว เข้าอีสปอร์ตได้ไหมแบบสไตล์เข้าอีสปอร์ตได้ไหม เนี่ยโคตรเวอร์ แล้วปาดคอไปหนึ่งทีสำหรับ สาขาสองนะฮะ เนี่ยมันเวอร์ขนาดเนี้ยเลยนะ ผมสามารถเป็นอีสปอร์ตได้ไหมเขาสามารถเข้า clan ใด clan หนึ่งได้ไหมเออ <laughs> อืม เฮ้ย แล้วแม่งเวอร์ไงช็อตเนี่ย บอกแล้วมีแต่ช็อตเวอร์ แต่ช็อตนี้นะผมแกล้งพี่เว้ย ผมแกล้งพี่ชายผม ก็คือผมแกล้งด้วยการอัดตัวนะจนพี่แกตาย นะ ดู แล้ววิ่งมาจังหวะนี้นะ ปุ๊บ โคตรเหลี่ยมนี่ พันยาไม่ต้องพันแล้ว โอ้ย อุ้ยแล้วตัวผมมันใกล้ตายบ่อยมากนะแกนหัวบ่อยนะแต่ผมไม่ตาย นี่ก็คือ
First blood.
ผมอยากจะบอกว่าเมื่อกี้นะไม่แกนหัวผมไป2ช็อต แต่ผมไม่ตาย แล้วพี่แกพอพี่แกออกแล้วพี่แกก็มาถามว่า ไอ้ก็เลยมาถามว่า อ่านหัวเองอะไปตั้ง2หัวทำไมเองไม่ตายเองใส่หมวกไม่ได้ผมบอกเลยว่าผมไม่ได้ใส่หมวกถ้าเกิดพี่ชายมาเห็นคลิปนี้ของผมนะผมบอกเลยว่า ผมไม่ได้ใส่หมวกมันเกี่ยวกับเกมครับทุกคน มันเกี่ยวกับเกมนะมันไม่ได้เกี่ยวกับตัวเครื่องอะไรนะเกี่ยวกับเกมนะฮะ ระบบของเกมนะครับ ก็จบไปที่บูย่านะแล้วกับการแกล้งช็อตสุดท้ายทำให้พี่ผม ไม่หัวเราะนะเพราะพี่ผมมันแบบ แดงนะ แดงครับ ใช่ ก็แบบเลยก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องของผมด้วยนะครับ ใครอยากเห็นคลิปที่ใครอยาก test clan กับผมก็ สามารถ <coughs> เขาจะพูดไงดีสามารถพิมพ์ชื่อผมเนี่ยเอาชื่อใน Free Fire ผมเนี่ย ไปเพิ่มเพื่อนได้นะครับแล้วก็บอกชื่อ Free Fire ของคุณมาด้วยว่าชื่ออะไรนั่นเองนะครับทุกคนโอเคเข้าใจแล้วนะครับโอเค นะครับ ไหนดู ดูนะ ดู ครับ บ๊ายบายครับยาฮู
The other side.